สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ได้ดอกกระเจี๊ยบมาดอกกระเจี๊ยบสดค่ะพี่น้องคะ นี่ ข้างในเป็นจังซี่ น้อง พริกเกลือ ข้างในเป็นแบบนี้ อุ้ย มันเป็นขนๆเหมือนกระเจี๊ยบเลย แซ่บดีตัวละพี่น้อง เอามากินอัน พริกเกลือ พริกเกลือ อืม พอจะเอามากินก็คือโซดกูกวนบางเลยเด้อพี่น้องว่า สามารถกินดิบได้ ตุ๊กเคยเห็นเขาเจ้ากินดิบ อืม เปรี้ยว อืม อืม เนาะค่ะ ใส่แจ่วปลาร้าลงไป อืมกรอบ แซ่บ อืม อืม ไม่แดง อืม ลิ้นแดง อืม อืม แซ่บ กรอบด้วย ดอกไม้เปรี้ยว ใส่พริกเกลือช่ำๆ อืม ถามพ่อค้าตอนแรกพ่อค้าพ่อค้าบอกว่า กินดิบบ่ได้ ตุกเคยแต่เคยเห็นคนกินไงตุกก็เลยไป search Google มึงอืมกินได้ ดอกงามๆดอกสวยๆ อืมคือกระทงเลยเนาะ คลุกแจ่ว อืม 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 อันนี้ก็แหลมอยู่แล้วแบบนี้ แต่พ่อค้าเขาบอกว่าอันเขียวๆมันกินไม่ได้ อันเขียวๆมันจะเจริญเติบโตไปเป็นหน่วยแมันแบบพี่น้อง อ่ะ มันกลางอย่างนี้นะ มันมีขนขนคือกระเจี๊ยบ ใช่มันออกดอกแล้วมันก็จะไปเป็นหน่วย ไม่ว่าเป็นไงล่ะ
จ้ะ
แม่จะให้เกษตรจะขึ้นบ่ห้อง
ไม่ได้ถามมา
เอาความหูจับขึ้นมาเลยเนาะ อืม เนี่ยข้างในของเขาจะเป็นเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ตรงนี้มันจะกลายไปเป็นลูกกระเจี๊ยบใช่ไหมคะ อืมเปรี้ยว แมนมันก็ต้องไปเป็นหน่วยเนาะจากดอกมันก็ต้องไปไปเป็นหน่วย คือตุกสิมางงอย่างยกงงอย่างพระค่ะบอกว่าอันนี้กินบ่ได้ให้แกะออก เขาหมายถึงว่าถ้าเอาไปต้มน่ะ ให้แกะอันนี้ออกง่ายเลย อืมเราก็เลยเอามางงใช่ อืม แต่ว่ากินกับแจ่วปลาร้าเด้อแซ่บ อืม อืม พอแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พามากินส้มดอกกระเจี๊ยบเนาะตุกก็บ่เคยกินมาก่อนได้ดอกกระเจี๊ยบนี่แต่ไปเห็นเขาเจ้ากินก็เลยบัดนี้ไปเห็นอยู่ตลาดก็เลยเอามาลองกินกับพี่น้องแซ่บดีทุกว่า ดอกกระเจี๊ยบกินส้มจ้ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ